الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ولو كره المشركون. أحمده سبحانه وتعالى حمدا لا غاية له ولا آخر. وأعوذ من الشرك والشك فإنه عليم بالدماء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن المتشابه والمنازه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث من أشرف الفضائل وأطيب المناصب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه النجوم الزواهر. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, ก็ถือว่าวันนี้สำคัญอีกวันหนึ่งในรอบสัปดาห์ อย่างน้อยเราก็ได้มาทำการละหมาดวันศุกร์และพบปะพ่อแม่พี่น้อง ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันได้ถามทุกสุข และในวันนี้ อยากจะพูดในเรื่องความชัดเจนในศาสนาอิสลาม แน่นอนนะครับบนโลกใบนี้ มี108,000อย่างศาสนา มีวัตถุมากมายที่ถูกสถาปนากราบไหว้ เป็นเชกเช่นพระเจ้า แต่ ในบรรดาศาสนาบนโลกใบนี้ศาสนาที่เก่าแก่และศาสนาที่ถูกรับรองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือศาสนาอิสลามเท่านั้น อย่างเช่นในคัมภีร์อัลกุรอานที่พระองค์ว่า อินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลามแท้จริงศาสนาในทัศนะของพระองค์อัลลอฮ์นั้น ก็คือศาสนาอิสลามเท่านั้น ทีนี้ ในแง่ศาสนา ถูกรับรองเฉพาะศาสนาเดียว ทั้งที่บนโลกใบนี้ มีหลากหลายศาสนาเสียเหลือเกิน ฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องทุกท่านบุตรหลานของเราที่ได้เกิดในสภาพความเป็นมุสลิมตั้งแต่กำเนิด ถือว่าเป็นคนที่โชคดี และแล้วในศาสนาอิสลามนั้นจะบอกทุกอย่างอย่างชัดเจนไม่มีสิ่งใดที่คลุมเครือแม้แต่อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเล่าขานกันในอดีตตามที่ได้ระบุในอัลกุรอานและในอัลหะดีษ สิ่งเหล่านั้นก็คือความจริงทุกประการ แม้กระทั่งสิ่งที่จะเกิดในยุคอาคิรซามานที่ถูกทายทักและเตือนและบอกเล่าก่อนที่ศาสดาของเราจะสิ้นชีพท่านก็บอกก็ยังตรงไปตรงมาและถูกเป๊ะและก็ชัดเจนและเห็นตามตาว่าเกิดขึ้นจริง เช่นเดียวกัน เมื่ออิสลามบอก เกี่ยวโยงกับ ความเป็นความตายของมนุษย์การใช้ชีวิตอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในหลุมฝังศพก็เป็นความจริง และการฟื้นคืนชีพในวันอาคิเราะห์เพื่อจะตอบแทนผลบุญหรือผลบาปที่เราได้ก่อกรรมบนหน้าแผ่นดินก็เป็นความจริง ทีนี้ในยุคปัจจุบัน ในสภาพที่ศาสนาที่ถูกรับรองศาสนาอิสลามเพียงศาสนาเดียวนั้น ก็มีหลากหลายนิกายเหลือเกิน มีหลากหลายกลุ่มที่แตกแยกออกมาจากกลุ่มเดิมอาศัยเดิม ที่ศาสดาเผยแพร่มา 1,400 กว่าปี ซึ่งจะมี คนที่ น้อมรับศาสนาอิสลามและเชื่อถือศรัทธาในความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์และยอมรับในความเป็นศาสดาของนบีมุฮัมมัดมีจำนวนมากบนโลกใบนี้ เพียงแต่ว่าตอนหลังนั้นจะออกเป็นนิกายเล็กนิกายน้อยซึ่งอาศัยเดิมการแตกแยกนั้น ไม่ได้เกิดมาจากอะไรนอกจาก ความละโมบอยากจะเป็นหัว อยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะครอบครองอยากจะมีรายได้ กลายเป็น แตกเป็นพรรคเป็นพวก ซึ่งอาศัยเดิมในยุคนบีอุมัตอิสลามมีกลุ่มเดียวเท่านั้นไม่มีกลุ่มนู่นกลุ่มนี่กลุ่มนั้น ซึ่งก่อนที่อิสลามจะมีในยุคญาฮิลียะห์ มีชาวอาหรับ54เผ่าพันธุ์ก็แตกเป็น54ก๊ก แต่ละก๊กจะไม่ฟังหัวหน้าคนอื่นจะฟังเฉพาะหัวหน้าของตัวเอง และจะเป็นการเชื่อเป็นการฟังที่ตะอัสซุบเป็นอย่างที่สุด เชื่อชนิดที่ว่าปิดหูปิดตาเชื่อปิดหูปิดตาตาม พูดภาษาบ้านๆว่าตามแบบกำปั้นทุบดิน ด้วยร้ายเหตุผลร้ายพิจารณาญาณทั้งที่มนุษย์ทุกท่านมีสติสัมปชัญญะมีปัญญากัน ถ้าพวกของฉันหัวหน้าของฉัน ถูกกับถูก ผิดก็ถูกถ้าถูกยิ่งถูกเข้าไปเลย ทีนี้พอนบีของเราถูกแต่งตั้งเป็นศาสดาก็ได้ชี้แจงถึงความเป็นจริงของชีวิตความเป็นจริงของมนุษย์ความเป็นจริงของคุณธรรมและสัจธรรม จนกระทั่งสามารถล้อมรวม บรรดาผู้คนเหล่านั้นให้เป็นกลุ่มเดียว นั่นแหละที่ว่าอุมมะตันวาฮิดะห์ นั่นคืออุมมะหนึ่งเดียวจริงในยุคสมัย รอซูลุลลอฮ์ แต่ในขณะเดียวกันพอในยุคปัจจุบันสารพัดสารเพ ละหมาดแบบไม่ต้อง ปฏิบัติก็ได้ถึงเวลาแล้วก็เนียตว่าละหมาดก็ได้แล้วก็มีแบบนั้น ละหมาดแบบไม่รอก็อ่านฟาติฮะห์เสร็จลงสุญูดเลยก็มี ละหมาดแบบรวมกันซอฮูกับอาซัดรวมกันเลยก็มี ทั้งที่อยู่ที่บ้านนะไม่ใช่เดินทางนะ ด้วยไปเข้าใจเองไปเชื่อเจ้าลัทธิเองว่า เพราะเราก็กำลังเดินทางไปสู่อาคิเราะห์ ทั้งที่ในเจตนารมณ์ของศาสนาอนุญาตคนเดินทางนี้ไม่ถึงเดินทางจริง ออกจากบ้านไปในรัศมีได้ระดับปลายทางนั้น90 กิโลโดยประมาณหรือ2 มัรฮะละห์ ต่อศาสนาอนุญาตให้ทำการย่อและก็รวมละหมาด อันนี้อยู่ที่บ้านแต่ก็รวม ด้วยไปเข้าใจเองว่าเรากำลังเดินทาง <laughs> และอีกหลากหลายกลุ่มเหลือเกินบางกลุ่มละหมาดทั้งอิหม่ามและมะมุมปิดหน้าปิดตาเอาผ้าคลุมตั้งแต่หัว จนกระทั่ง ถึงหน้าอกและจนแผ่นหลัง ทีนี้พอเวลาสุญูดก็สุญูดบนผ้านั้น ทั้งที่ในอิสลามบอกเรื่องราวอิบาดัตเรื่องราวการทำมาหากินเรื่องราวการซื้อขายเรื่องราวการใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเรื่องราวด้านอากีดะห์ทุกอย่างไม่มีอะไรคลุมเครือ ทุกอย่างชัดเจนมากๆแต่ด้วยสาเหตุว่าถ้าฉันได้นำคนเพียงไม่กี่คนรายได้ฉันจะได้เท่านู้นเท่านี้เท่านั้น ยอมแหวกแนวยอมแหกกฎยอมที่จะทำให้คลุมเครือ ทั้งที่ศาสนาบอกชัดเจนแต่ทำให้คลุมเครือ และแล้วจนกระทั่งในยุคปัจจุบันและที่น่าอนาถ ในคราบของพวกเรามียางดมีหมวกมีสระบาทตำแหน่งก็ใหญ่โต แต่ทำตัวเป็นอาลัชชี ปากนั้นนะ สุนนะนบี ปากนะทำงานเพื่อสังคม แต่เอาเปรียบสังคมปลิ้นปล้นเงินทองของคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ น่าอนาถ ได้ประสบกับตัวเองเพียงไม่กี่วันที่ผ่านมา คนเขาก็มีกระตัง เขามีสตางค์ เขาช่วยเหลือสังคมมามากต่อมาก แต่ไปเจอนักวิชาการอาลัชชีหลอกให้เขาลงทุนล้านหนึ่ง จะได้ปีละ ให้การตอบแทน 24,000 ที่ผ่านมา ก็ได้ 24,000 ทุกเดือนทุกเดือน โทษนะทุกปี ปีละ 24,000 ทำเป็นกองทุนมุดอรบะห์ ทีนี้ ที่ผ่านมาเกิดโควิด โรคโควิดที่ทุกท่านทราบดี ก็ทางนู้นอ้างว่า2 ปีที่ผ่านมา ธุรกิจซบเซา นอกจากจะไม่ได้ค่าตอบแทนที่เขาอ้างว่าเป็นค่าตอบแทน 24,000 ต่อปีแล้ว ยังมีการหักเงินต้นทุนของ คนที่ฝากถึง 200,000 บาท นั่นจะบ่งบอกว่า เป็นอาลัชชีในด้านศาสนาที่อ้างแต่สุนนะนบี แค่ระบบระเบียบในการทำนั้นก็ไม่ใช่มุดอรบะห์แล้ว แต่มันหลอกชาวบ้านว่ามุดอรบะห์ ไอ้นั้นไม่ใช่มุดอรบะห์การมุดอรบะห์ในศาสนาอิสลามนี้ จะไม่กะเกณฑ์เด็ดขาดต่อปีได้เท่าไหร่ เพราะข้อเท็จจริงไม่มีใครรู้ว่าธุรกิจ วันนี้จะขายได้เท่าไหร่ เดือนนี้จะขายได้เท่าไหร่ปีนี้จะขายได้เท่าไหร่ ไม่มีใครรู้หรอกครับ เมื่อไม่มีใครรู้ยอดขาย ว่าจะได้เท่าไหร่ ก็ย่อมไม่สามารถจะกะเกณฑ์กำไรที่จะแบ่งสรรปันส่วนกันว่าเท่าไหร่เช่นกัน นั่นคือสิ่งที่เป็นจริงนะครับแต่นี่มากะเกณฑ์ 24,000 ต่อปี นั้นเท่ากับ 2.4% ซึ่งการกะเกณฑ์แบบนั้น นั่นแหละครับตัวแท้ตัวจริงของคำว่าดอกเบี้ย แต่ชั้นไหนอาลักชีเหล่านี้ ยอมเปลี่ยนเป็นคำว่ามุดอรบะห์เป็นการค้าขาย เพราะการค้าขายไม่ต้องระดับใหญ่ไม่เราขายก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านเรารู้ไหมว่าวันนี้จะขายได้กี่ถ้วย ไม่มีทางรู้ เล่นนับภาษาอะไรขายของที่มากกว่านั้นเยอะกว่านั้น นี่แหละครับ ที่ผมจะบอกในวันนี้จะพูดในวันนี้ด้วยความอัดอั้นตันใจ และคนเหล่านี้ช่างสร้างภาพได้อย่างน่าเชื่อถือ แต่คนเหล่านี้ไม่เคยให้ความกระจ่างด้านศาสนาให้ชาวบ้านมีแต่หากินไปวันๆโปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้โครงการนู้นโครงการนี้หาตังค์ทั้งนั้น และหาตังค์ชนิดที่ว่าโจรนั้นยังอาจ แต่ถ้าคุณผูกหมวกลิ้นหมาใส่กางเกงขาสั้นคุณกินเหล้าเมายาคุณกินของฮารามปลิ้นปล้อนเขา มาเรื่องปกติ คุณอยู่แบบนั้นในเรื่องปกติแต่นี้คุณอยู่ในสภาพว่า อ้างอัลกุรอานอ้างหะดีษ ปากเวลาพูดอัลลอฮ์เวลาพูดนบี แต่คุณกินไม่เลือก และตอนหนึ่งคนคุณหักเขา200,000ถ้า10คนล่ะคุณก็ได้แล้ว2 ล้านถ้า100คนล่ะ คุณก็ได้แล้ว20 ล้านและคนชนิดนี้อาลักชีนี้จะมีความหน้า ด้านเป็นเลิศ เขาจะไม่สนใจว่าใครจะด่าใครจะว่าขอให้สตังค์ได้เขากระเป๋ามันเพียงอย่างเดียว เลยไม่แปลกอาลัชชีเหล่านี้วางกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อจะหาเงินเข้ากระเป๋า ทีนี้คนอาวามแบบเราท่านที่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกนี้ ก็ จะยกยอและจะตามอาลัชชีเหล่านี้ ในขณะที่เราตามเราไม่ได้อะไรสักบาทความรู้เราก็ไม่ได้ แต่คนเหล่านั้น มันได้กินอิ่มแป้มีหน้ามีตาในสังคมมันยอมแลกกับนรกญะฮันนัมที่พระองค์อัลลอฮ์จะเผาให้กับเขาจะเผาเขาในวันอาคิเราะห์ ทั้งที่ในอิสลามระบุมุดอเราะบะห์ การลงทุนถ้าคนนั้นลงทุนเราลงแรง กำไรเท่าไหร่แบ่งครึ่ง ถ้าไปงุบงิบกำไรและไปบอกกำไรอีกอย่างหนึ่งมันก็ยังไม่ได้ในอิสลามต้องตรงไปตรงมา สมมุติว่าเขาลง ให้เงิน ลงทุนเราเป็นผู้ดำเนินการเจ้าของเงินก็นอนอยู่ที่บ้าน ไอเราเหนื่อย ค้าขายก็เราออกแรงแล้วก็ต้องเหนื่อยแหละแต่เราไม่ต้องออกตังค์เนี่ย กำไร500,000สมมุติ ปีนี้500,000ก็แสดงว่าคุณกับเขาจะต้องได้เท่าๆกันคนละ 250,000 แต่ถ้ากำไร 500,000 คุณงุบงิบแล้วว่างุบงิบแล้ว 200,000 แล้วมาบอกเขาไปแจ้งเขาว่าปีนี้กำไร 300,000 และแบ่งกัน 150,000 ไอ้ 200,000 ที่คุณงุบงิบนะฮารามนะครับ นั่นความหมายความว่ามุดอเราะบะห์ตรงไปตรงมา อาเดล แต่นี่ คุณแพ็คเลย ปีนี้แต่ละปี 24,000 อันนั้นระบบดอกเบี้ย คุณไปถามธนาคาร ว่าระบบดอกเบี้ยไม่แบบนั้น ไม่ต้องไปถามธนาคารว่าถามผู้รู้ไม่ว่าผู้รู้ชื่ออะไรบนโลกใบนี้ เว้นแต่เสียว่าผู้ทำรู้แบบคุณที่ขี้โกงที่อาลัชชีอาจจะพูดแบบเข้าข้างตัวเอง ซึ่งมันน่าอนาถ และน่าอนาถยิ่งกว่าอีกเพื่อนอุตสาห์ จะทำบุญจำนวนนู่นนี่ เอาของเพื่อนทำแค่100 เดียวเพื่อนให้พันทำ100เพื่อนให้ล้านทำแค่แสน โอ้มันน่าอนาถจริงๆในสังคมปัจจุบัน เลยไม่แปลกที่คนเหล่านี้ตอบรับอาแกดะห์แปลกปลอม เพราะกล้าขายแม้กระทั่งศาสนาของตัวเอง ผู้รู้ในอิสลามสมัยแต่ก่อน เขายอมเสียชีวิตยอมสละชีพเพื่อรักษาศาสนาให้คงอยู่ เหมือนเดิมอย่าไปพลิกแพลง แต่ในปัจจุบัน ขายศาสนากินอย่างหน้าตาเฉย และเวลาพูดสุนนะห์นบีเวลาพูดอายัดอัลกุรอาน จัดงานทุกปี 7-8 ล้าน ราคา หลังคารั่ว ซ่อมไม่ได้ แต่ตังหมดแต่ว่านะปีหน้าจัดแล้ว นี่คือกลุ่มอลัชชีที่มีสรบานใหญ่โตมีตำแหน่ง เชิดหน้าชูตาในสังคมอันจอมปลอมเหล่านี้ ทีนี้เราจะทำยังไงเราคนอาวางวิธีการอย่างเดียว เราต้องเรียนกับเรียนเท่านั้น ไม่มีความชัดเจนใดที่จะได้ในตัวเราไม่มีความจริงใดที่เราจะได้มาและไม่มีสิ่งใดที่ถูกต้องและแม่นยำที่จะได้มา ยกเว้นทางเดียวคือการเรียนกับเรียน นั่นคือความจริงนะครับ เรื่องหนึ่งในศาสนาเรื่องหนึ่งเราติดมัสอะละห์แต่เราไม่ยอมไปเรียนไม่ยอมไปถามผู้รู้เที่ยวเอียงหูฟังร้านน้ำชานู้ทีหนึ่งร้านน้ำชานั้นทีหนึ่ง10 คนพูดไป10 ทาง ถามว่าทำไมครับเพราะยุคสมัยปัจจุบันนักพูดแต่ละหมู่บ้านมีเป็น10เป็นร้อย พูดได้กระทั่งเพแต่ละคน แต่ แต่ละหมู่บ้านจะหาคนสอนกิตับให้กับเราฟัง หาแทบไม่ได้ นี่คือความจริงนะ แต่บางแห่งเขาก็โชคดีในหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีคนที่มีความรู้หลายคน แต่อีกบางแห่งอย่าว่าแต่ในหมู่บ้านหนึ่งทั้งอำเภอจะหาคนสอนกิตับไม่ได้ก็มี นี่คือความน่าสงสารทั้งที่ในอิสลามเราบอกชัดทุกอย่างบอกชัดบอกชัดแม้กระทั่งกาลเวลายุคอาคิรซามานจะเร็ว ปัจจุบันเราก็เห็นเอง อะไรวะนี่เที่ยงแล้วอะไรวะนี่มันเย็นแล้วอะไรวะนี่มืดแล้ว เวลามันเร็วและเร็วจริงๆ และณตอนนี้ ผู้นำของเรา สุขภาพไม่ค่อยดี เห็นว่าป่วย อาการค่อนข้างจะย่ำแย่ ในขณะที่คนเขาต้องการตำแหน่งจุดนั้นณตอนนี้กำลังล็อบบี้ แจกสตังค์อย่างมโหฬาร เพื่อต้องการตำแหน่งนั้น ยอมเสียกระตัง และแล้วคนที่กำลังล็อบบี้เป็นคนที่ไร้มัซฮับไม่มีมัซฮับ และไม่มีความรู้ด้วยซ้ำ แต่มีวุฒิด็อกเตอร์แต่เป็นด็อกเตอร์สามัญ ทีนี้ถ้าเกิด อยู่อำนาจตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้อยู่ในมืออาลัชชีเหล่านี้ เป็นไปได้สูงแผ่นดินจะลุกเป็นไฟถามว่าทำไมครับ ตัวอิหม่ามมัสยิดนั้นอ่านกุนุตทำบิดอะห์ปลด ตัวอิหม่ามมัสยิดนั้นคนตายอ่านตัลเกนปลด มัสยิดนู้ทำเมาลิดปลดตัวอิหม่าม ที่ผมพูดเนี่ยตัวอย่างเห็นกับตา รัฐเปอร์ลิสมาเลเซีย มุฟตีเป็นวะฮบีไม่สังกัดมัซฮับ นูบิดอะห์นี่บิดอะห์นูชิริกนี่ชิริกของคนอื่นไม่มีถูก ถ้าของตัวเองนั่นนะถูกทันที ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดบ้านเราถามว่าเรายอมไหมล่ะ ไม่มีใครยอมแน่นอน ยิ่งถ้าสามจังหวัดชายแดนใต้ไม่มีใครยอมแน่นอน เพราะเขาพยายามจะละทิ้งฮุกมที่พวกเราใช้มาพันกว่าปีหรือถอนทิ้งเอาฮุกมใหม่ๆตามนับสู่ที่ตัวเองกะว่าพอจะหารายได้ ได้เข้ากระเป๋า น่ากลัวนะครับทั้งที่ศาสนาอิสลามมีมา 1,400 กว่าปีในปีนี้ 1444 ฮิจเราะห์ และฮุกมอุลามะเขาแกะมาเรียบร้อยและทุกแขนงวิชาเขาทำเสร็จมาพันกว่าปีมาแล้ว เราอย่ามาอวดดีที่เรียนเพียงไม่กี่ปี บางคนเรียนแค่114หน่วยกิตแต่คิดว่าอาเลมจัง แต่พอเพื่อนยื่นกิตับให้อ่านให้อธิบายสักนิดกึกกักกึกกักกึกกักไปไม่ถูก เพราะความรู้ในอิสลามมีเป็นหมื่นเป็นแสนหน่วยกิตไม่ใช่114หน่วยกิตอย่างที่คุณเข้าใจ ฉะนั้นแนวทางเดิมในยุคสมัยปัจจุบันเราฟังอะไรแปลกประหลาดแปลกปลอมรู้สึกทำแม่งทำแม่ง อย่าพึ่งยึดอย่าพึ่งเชื่ออย่าพึ่งไปขยายไปถามผู้รู้ก่อนแล้วเราจะได้สิ่งที่เป็นจริง ยิ่งในเฟซกาเอหมด ในแต่ละวันเพราะ เขารับจ้าง ยาฮูดีละนะตุลลอฮ์ที่ปรนเปรอให้กับเขาเดือนละ 1,000 ล้านดอลลาร์แจกจ่ายกันให้มุสลิมทะเลาะกัน ไอระดับหัวอยู่ดีกินดีมีห้างมีที่มีสารพัด เพราะเขา นักวิชาการพาณิชย์ เขาไม่ใช่นักวิชาการศาสนาโดยตรง เขานักวิชาการพาณิชย์ด้วยเอาสุนนะห์นบีมาบังหน้า และพี่น้องลองสังเกตดู ช่วยกันสังเกตไม่ว่าผมหรือท่าน คนที่ขยันแจกชีริกแจกบิดอะห์มีสักคนไหมเปิดกิตาบสอนให้ชาวบ้าน เช็คทั่วประเทศเลย ไม่มีหรอกครับ เที่ยวพูดไปเรื่อยเปื่อย สอนกิตาบไม่ได้หรอกครับคนที่จะสอนกิตาบได้ คนนั้นจะต้องเรียนนาน เรียนมากความรู้กว้างขวาง เล่นหยิบหนังสือแปลไทยอ่านเฟซ5 เดือนเล่นเฟซ5 เดือนเลื่อนตัวเองเป็นผู้รู้จะเอาอะไรไปซ่อนล่ะ ฉะนั้น เราเกิดยุคนี้เรารักตัวเรารักครอบครัวรักบุตรหลาน ถึงแม้ว่าเราจะมีกระตังมากมายสักวันหนึ่งเราก็ต้องหลับตาไปคนเดียว วันนั้นแหละ ที่เราต้องการมากที่สุดอากีดะห์ที่ถูกต้องอิบาดะห์ที่ถูกตอบรับความจริงกับความจริงเราต้องการความเท็จถ้าเราพาไปด้วยเราถูกทำโทษอย่างแน่นอน أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين وكل من هو عدو للدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.